สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมเม่ไม่ได้มาพาชิมที่ไหนค่ะ แล้วก็ไม่ได้พาเที่ยว แต่ว่าจะมา review application ค่ะ กับ TrueMusic Store นั่นเอง แล้วก็อุปกรณ์ที่จะ review วันนี้นะคะ ก็คือ Galaxy Tab ของเมเม่เองค่ะ ไปดูหน้าตาของ application กันเลยดีกว่านะคะ และนี่นะคะก็คือเป็นหน้าตาหลังจากที่เปิดเข้ามาแล้วนะคะ กับ TrueMusic Store นั่นเอง เราก็ทำการ log in กันก่อนเลยนะคะ อืมสำหรับใครที่ยังไม่มี username นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปได้ค่ะ ที่ truelife dot com นะคะ ง่ายมากๆเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ แต่ละประเภทเนี่ย ก็จะมีบอกว่ามันมีประเภทอะไรบ้าง อันนี้เป็นเอเชียนะคะ รูปก็สวยเฉียว อันนี้ พอเข้าไปปุ๊บก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็น detail ของศิลปินนั้นนะคะ แล้วก็เราสามารถกลับไปได้ ในแถบสีแต่ละอันก็จะเป็นแสดงถึงประเภทเพลงต่างๆนะคะ เลือกดูได้เลยว่าเราเป็นแบบสไตล์ไหน เราอาจจะชอบเป็นป๊อปนะคะ ก็มีวงที่เป็นป๊อปอยู่ เป็นแบบแนะนำ recommend เข้ามานะคะ เราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า นี่อันนี้เป็นเพลงใหม่ค่ะ ซึ่งในแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีเลยทั้งไทย อินเตอร์ เอเชียน อาเซียนนะคะ เพลงเอเชียอะไรพวกนี้ เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ใครชอบนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ มีทั้งเพลงใหม่ เพลงฮิต แล้วก็ recommend ด้วย หรือว่าเราอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามาร่วมฟังร่วมโหลดกันก็ได้นะคะ อย่างอันนี้เป็นเพลงไทย เป็นเพลงใหม่ค่ะ มีทั้งของหวาย ทั้งของแอมไฟนะคะ แล้วก็ยังมีของเอ่อหลากหลายคนเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถเลื่อนดูได้นี่ พอเสร็จแล้วเราจะเข้าไปที่อินเตอร์ก็ได้นะคะ มี sound ประกอบด้วยเห็นเปล่า เออ มันอาจจะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะคะเนี่ย พอดีว่าเปิดเป็น Wi-Fi นี่นะคะ ก็มีเพลงอินเตอร์มากมายเลย ชอบเพลงไหนนะคะ เราก็กดมาที่ดาวน์โหลด ตึ้ง มันก็จะถูกดาวน์โหลดกลับเก็บเข้ามาอยู่ในเครื่องของเรานะคะ แล้วก็มีหน้า detail ด้วยว่าในอัลบั้มของศิลปินนั้นๆนะคะ มีเพลงอะไรกันบ้างนะคะ เวลาเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราอยากรู้ว่าเพลงของเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปดูที่ My Life เรามีเพลงที่โหลดมาแล้วกี่เพลงนะคะ นี่เลย มีที่เป็น My Download ด้วย นี่นะคะ อืม แล้วก็ยังมีเป็น My Favorite Songs ด้วยค่ะ อืม เราชอบเพลงไหนแล้วก็เลือกกันเข้าไปเลยนะคะ เลือกเก็บมาฟังไว้เยอะๆกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากที่จะมีเพลงให้เราเลือกฟังแล้วนะคะ ยังมีที่เป็นวิดีโอด้วย วิดีโอต่างๆนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก เอ็ม วี อะไรพวกนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบหรือว่าชอบมีเสียงดนตรีในหัวใจเนี่ยนะคะ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยกับ TrueMusic Store นะคะ มีให้โหลดบน Apple นะคะ หรือว่า iOS นั่นเองนะคะ ผ่านทาง App Store ค่ะนี่นะคะ ก็มี เอ็ม วี ให้เลือกดูมากมายเลยค่ะ ลองเข้าไปดูกันไหม ปึ้ง อืม นี่ เอ็ม วี ค่อนข้างจะชัดมากเลยนะคะอืม เราก็ดูกันหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เมเม่ก็คงจะต้องขอจบการ review เพียงเท่านี้ก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ